ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งเมียนมานะครับผมแต่บังเอิญมาวันนี้เขาปิดนะครับเข้าไม่ได้ เราก็ได้แต่ถ่ายรูปนะครับอยู่ฝั่งเรานะฮะฝั่งประเทศไทยนะฮะแต่ว่าไปฝั่งไม่ได้ เนื่องจากน่าจะเป็นสถานการณ์ช่วงเสื้อรบกันนะฮะ บรรยากาศก็โอเคอยู่นะฮะ ได้เลย นี่ ก็จะมีป้ายอยู่ เนื้อสุดยอดแดนสยามนะฮะ เป็นบรรยากาศครั้งแรกนะฮะที่เคย เข้ามาที่นี่นะฮะ ก็คือครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะฮะ โดยคนนี้นะพามาครับวนแล้ววนอีกครับผมเข้าแล้วเข้าอีกรู้จะไปทางไหนจนคนตามเนี่ยปวดหัวฮะ
มันสุดเส้นทางแล้วจะไปไหนอีก
ปวดหัวเลย
มันก็สุดเส้นทางแล้วอ่ะ มันก็วนอยู่แค่นี้อ่ะ
ปวดหัวเลยเข้าออกจะเข้าไม่เข้าจะออกไม่ออกงงเลยฮะ
กำลังจะข้ามไปแหละเขาบอกว่าต้องไปมันท่าขี้เหล็กมันเป็นของฝั่งเขามันเป็นของฝั่งพม่าเขามันไปไม่ได้เออพยายามจะไปให้สุดแล้วแต่มันสุดที่ตรงนี้
อ๋อ เป็นฝั่งพม่า สุดที่คือเขาปิดพรมแดน
นี่
ใช่ไหม
สะพานนี่ใช่
ก็ติดพรมแดนไว้ก็เข้าไม่ได้อืม
ปกติเนี่ยสะพานเนี่ยไปไม่ได้ปกติเนี่ยสะพานจะไปได้ไงท่าขี้เหล็กอยู่ฝั่งเขา
อืม อืม
นี่คือตรงนี้เขาไปไม่ได้
อืม
พอปิดสะพานไปไม่ได้เลย
ก็เลยก็เป็นข่าวซวยเราฮะมาไม่ตรงวันเนื่องจากน่าจะเป็นสถานการณ์ช่วงตึงเครียดเขาแหละเขาก็เลยปิดนะฮะ
อันนี้เราสุดแดนแล้วถือว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้ว นะทีนี้เราก็ไปกัน
ไป เดี๋ยวเราไปต่อไปที่ไหนกัน
นะ
เราไปที่ไหนกันต่อ
ไปเราจะไปที่สามเหลี่ยมทองคำ
สามเดือนนะครับโอเค
เดี๋ยวเจอกันที่สามเหลี่ยมทองคำเลยอันนี้เรามาถ่ายรูปเฉยๆถ่ายรูปตรงนี่แหละ
จ้ะ
ขึ้นสะพานไป เพราะฉะนั้นเราก็นึกว่าเป็นผู้หญิงที่ไหนได้ก็เป็นเพื่อนเราสมัยก่อน <laughs> ก่อนคลอด
โอ้
อืม